ถ้ามันจะไอนะมันจะห้ามมันไม่ได้มันจะอิกนอมันไม่ได้มันจะต้องไอ แล้วเวลาไอเราจะรู้เลยแล้วตอนนี้มันจะดีขึ้นเยอะแล้วมันจะไม่เจ็บหรือไม่อะไรปอดเยอะแต่หลังจากที่ว่าหายใจได้น้อยแล้วแล้วไปไอโอ้โห มันจะทะลุออกทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง มันจะทะลุให้ได้เลยเวลาไอทุกครั้งแล้วก็แบบเวลาไอทุกครั้งนะต้องรีบงอตัวเองลงมาแล้วแบบเหมือนแบบว่า กอดตัวเองไว้ว่าเหมือนเราจะแตกอะเหมือนเราจะแตก ต้องกอดตัวเองไว้แล้วก็ <coughs> แล้วก็เอาลมหายใจเข้ามาใหม่ เออแล้วก็ค่อยๆใหม่แล้วทีนี้พอพอเราได้ลมหายใจเข้าไปพอกำลังจะปล่อยออกมาเท่านั้นเนี่ยอีตรงคอเราตรงเนี้ยตรงลึกๆตรงเนี้ยตรงหลอดลมตรงเนี้ยลึกๆออกมาอีกไอมาอีกสู้อยู่อย่างนั้น แจ๊สนี่สู้โควิดอยู่อย่างนั้น แม่มคักบ่ล่ะสามอาทิตย์ น้องๆด่ากันกระจายว่าทำไมพี่แจ๊สไม่กินยา ไม่กินยาเลยแม้แต่เม็ดเดียว ยาตามอาการอะไรทั้งๆที่เขาบอกก็ให้กินได้ล่ะกินช้าก็กินเข้าไปแจ๊ส บอกมากิน แฟนก็ด่าน้องก็ว่า ว่าทำไมพี่ไม่กินยาพี่ไม่กินยาเลยแม้แต่เม็ดเดียวพี่ล่อชาเข้าไปวันละสามสี่แก้ว แล้วก็ชาแคปเท่านั้นเลยแล้วก็สู้แล้วก็คานกันมาอย่างนั้นแล้วก็ขอบคุณตัวเองอยู่อย่างนั้นขอบคุณพี่โควิดอยู่อย่างนั้นทุกวันทุกวันเลยนะแบบแบบทุกวันที่ป่วยอะนะว่ามา ก็เราหนึ่งเราท้าให้เขาด้วยแหละว่าเรามีของดี เราก็มา ก็สู้กันจนจบแล้วตอนเนี้ย ที่จะบอกว่าทำไมวันนี้มาแล้วก็บอกว่าเพราะได้สัญญากับตัวเองไปแล้วว่า bye bye เดี๋ยวนะแจ๊สกันนะรอแป๊บหนึ่ง <laughs> ใครมาบ้างโอ้ยมาแล้วมาเยอะแยะเลยไม่ได้สวัสดีใครนะขอโทษทีนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแจ๊สน่ะไม่อยากใส่แว่นตาถ้าใส่แว่นตาแล้วเห็นไหมนั่นแล้วแจ๊สรู้สึกว่าแจ๊สรำคาญมันเออก็เลยไม่ได้ทักใครสวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามานะคะที่ตัวเลขแจ๊สเห็นลางๆนะอ่ะทีนี้ขอเล่าต่อแจ๊สก็ขอบคุณอยู่อย่างนั้นนะขอบคุณพี่โควิดขอบคุณชาขอบคุณเทวดาแล้วแจ๊สก็สู้กับมันมาตอนนี้และตอนนี้ที่มานั่งได้เนี่ยรู้สึกว่าไอยังมีอยู่แล้วก็ลมหายใจก็เริ่มจะได้คืนมาหมดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ การได้รับรสชาติ กลับมาแล้วเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าให้แจ๊สลองลองลอง ให้ตัวเลขมันนะนะแล้วก็การได้กลิ่น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ การได้กลิ่นกลับมาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาจะ